สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ เดี๋ยวพูดคุยตอบปัญหาหลากหลายเรื่องราวกับทางท่านสมณะพ่อพุทธจันทเศรษโถหรือว่าท่านจันทร์แห่งสันติอโศก และผู้ที่จะนำเรื่องราวหลากหลายปัญหามาถามก็คือท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะกราบนมัสการค่ะ
ครับนมัสการครับ รายการเรามีสุภาพสตรีมาก็คึกครื้นนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผมไม่ง่วงเหงาหานอน ไม่งั้นท่านจันต้องคอยแกล้งผมพอหลับปั๊บถามเลยว่า
<laughs> จริงๆผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวแทนของดอกไม้
ครับ
เพราะนั้นเวลามีผู้หญิงเข้ามาร่วมรายการเนี่ยเขาเรียกว่ามาเพิ่มความสวยสดงดงามให้กับชีวิตเพิ่มความเป็นแม่
อืม อืม
ไม่งั้นมีแต่ความเป็นพ่อมีแต่ความเป็นพระ ยังไม่พอก็เลยต้องมีความเป็นแม่
ค่ะ อืม
มาผสมผสานให้เกิดความลงตัวด้วย
อ่าค่ะ
ครับ คราวที่แล้วพูดถึงเรื่องผีว่ามีมีอยู่ที่จิต เรื่องจิตเนี่ย
อืม
ผมมีเรื่องเล่าให้ท่านอาจารย์ฟัง ท่านจะได้วิเคราะห์นะ
อ๋อ ค่ะ
ว่าจิตเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ ในโลกนี้เนี่ย แม่ มีใครไม่รู้จักอเล็กซานเดอร์บ้าง
อือฮึ
อเล็กซานเดอร์มหาราช
อืม
เกิดจากคุณแม่ที่ถูกว่าเป็นโสเภณี เพราะพ่อเนี่ยเป็นแล้วก็ไปข่มขืนแล้วเอามาแล้วมีลูกเขาก็ฟูมฟักลูกให้แข็งแกร่งกล้า ให้ลบคำดูถูกเขา ลูกเขาก็จะรักแม่มาก แม่เขาสอนลูกเขาเนี่ยให้รู้วิธีการต่อสู้ให้จับงูงูกัดเลย
ค่ะ
เขาบอกไม่รู้จักจับต้องค่อยๆ เขาก็รู้หนักรู้เบาอะไรมา วันที่แม่เขาบอกจงเดินทางไป พ่อตายเมื่อไหร่ให้มายึดเมืองกลับ เขาก็เดินทางไปเรื่อย สุดท้ายมีกำลังพลถึง ห้าหมื่น ซึ่งนับว่ายิ่งใหญ่มาก
อืม
ซวยเลยเจอเปอร์เซีย กษัตริย์ดามิอุส ยกมา สองแสนห้า
อืม
สองแสนห้ากับห้าหมื่น ทางรอดไม่มีครับท่าน ทางรอดไม่มีเลย แต่เป็นอเล็กซานเดอร์ จิตเขาแน่นอนมากห้าหมื่นเนี่ย
อืม
นี่บันทึกไว้เลย ลงบันทึกไว้ในในสลักไว้เลยว่า เขาสู้ตาย เขาก็บอกพรรคพวกเขาว่า เรามีทางเลือกสองทาง หนึ่ง ไปเป็นทาสของไอ้ดามิอุส
อือฮึ
เป็นทาส เราตายดีกว่าไหม แต่ไหนๆจะตายแล้วเรามาดื่มเหล้าจอกสุดท้าย แล้วจอกหน้า จะไปดื่มกันในนรก โอ้โห คนฮึกเหิม เขาวางแผนเลยนะ มีแค่ห้าหมื่นเอง เอาตีหลอกเข้าไป แล้วเอาทหารที่เก่งที่สุดของเขาเนี่ย แหวกทหารที่เก่งที่สุดของกษัตริย์ดามิอุส
ค่ะ
ให้เกิดช่องว่าง และเขามั่นใจในตัวเขาว่า กูเนี่ยจะพุ่งหอกให้ถึงมึง ไปให้ใกล้ที่สุด ไปเกินระยะหอก
อืม
คือพุ่งไม่ถึงแน่ แต่ไม่มีทางแล้วมันเสริมมาเรื่อย เขาก็ตั้งจิตว่า ไม่โดน กูตาย
อืม
สิ้นชาติเป็นชาติโดนกูรอดพุ่งสุดแรงถึงนะ
เออ
นี่นะครับแล้วก็เฉียดแก้มดาริอุสไปเลือดไหลดาริอุสตกใจเฮ้ยมึงพุ่งมาได้ยังไงวะไกลระยะนั้นถอยทัพ
โอ้ อืม
แพ้จากวันนั้นแพ้ตลอด
อ๋อ อื
แล้วเขาชนะไปบุกเข้าไปบุกเปอร์เซียไปถึงอินเดียแล้วไปตายที่อินเดียนี่อำนาจจิตอีกคนนึงคือนโปเลียนโบนาปาร์ต
ม ค่ะ อืม
เป็นนายพลที่ถูกปลดเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนุ่งเกงก็ตูดขาดมีภรรยาก็มีสามีแล้วมีลูกสองคนเพราะว่าตัวยากจน
อืม ค่ะ อืม
รบกับรัสเซียก็สู้ไม่ไหวรัสเซียมาบอกว่าต้องการหา นายทหารปืนใหญ่ไปยิงนโปเลียนก็ ไปสู้เลยปรากฏรัสเซียคือเยอรมันเนี่ย เก่งอะมันยึดที่มันข้ามแม่น้ำเฝ้าไว้ตรงสะพานแล้วกูยิงลูกเดียวมึงข้ามมากูยิงหมดยิ่งรบ ยืดเยื้อ มันรอด ท่านครับ ประวัติศาสตร์เขาแน่นอนมากคนถือธงเนี่ยสิบคนตายหมดนโปเลียนก็อย่ากันนั้นเลยเอาละวะ จนตายกับตายอย่างมีเกียรติกูเลือกตายอย่างมีเกียรติดีกว่าคว้าธงวิ่งข้ามสะพานกระสุนไม่โดนนะ
อืม
หันไปเรียกพวกเออพวกก็วิ่งมาก็โดนก็ดูตุรุดบอกเฮ้ยแล้วมันทำไมไม่โดนวะกูก็วิ่งก็เลยชนะเลยมาเป็นกษัตริย์นโปเลียนที่ใหญ่นี่คืออำนาจจิต
อืม
อืม
ฟังฟังแล้วอานุภาพของจิตเนี่ยไม่ธรรมดาเนาะ
อำนาจจิต อืม อืม
อ้อ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อนโปเลียนที่เล่ามาล่าสุดหรือก่อนหน้านั้นคือ
อเล็กซานเดอร์
อเล็กซานเดอร์โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
อเล็กซานเดอร์ คือจริงๆความยิ่งใหญ่เท่าที่ได้ฟังมาทั้งสองกรณีเนี่ย เป็นความยิ่งใหญ่ของคนที่มีความไม่พร้อมแต่มีความเพียร
อืม
อืม
เอ่ออเล็กซานเดอร์ทหารแค่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นไอ้นั่นสองแสนห้า
กับสองแสนห้า ถามว่าความพร้อมเนี่ยพร้อมไหมไม่พร้อม
ค่ะ
แต่เพราะใจเพียรเนี่ย
อืม
พอใจเพียรเนี่ย อะไรอะไรก็ไม่ไม่สามารถต่อ อ่าไม่สามารถ สู้อำนาจของจิตได้
อือฮึ
แม้กระทั่งนโปเลียนที่นำเสนอมาเนี่ยจริงๆตัวเองก็อดเอ่อเรียกว่าขาดแคลนนะนะ
ยากจนกางเกงตูดขาด
ยากจน เอ่อเมียก็เอ่อเป็นแม่ม่าย
สาวแก่
เป็นสาวแก่
อืม
ที่จริงพูดก็พูดเถอะตนเองจะ อยู่ในสถานภาพใดเนี่ยมันไม่เป็นประมาณ มันอยู่ที่ว่าใจของเราเนี่ย
อืม
สู้ไม่สู้
อืม
ถ้าใจของเราสู้เนี่ย ปัญหา ก็จะกลายเป็นปัญญา
อืม
อ๋อ
แอนพอจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างปัญหากับปัญญาไหม
ค่ะ
คือปัญหาเนี่ย มันคือสิ่งขวางกั้นเราอะ
อืม
แต่ปัญญาคือสิ่งขวางกั้นเนี่ยไม่ใช่กำแพงแต่เป็นบันได
อื
อืม
ม
เนี่ยเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยเพราะมีสิ่งขวางกั้นข้างหน้าเราอะเนี่ย แต่เป็นบันได
ค่ะ
เราก็ไต่มาทีละขั้นทีละขั้นจนกระทั่งมา มามาถึงห้องทำรายการวิทยุโทรทัศน์นี้
ค่ะ
เพราะนั้นปัญหาเนี่ย จริงๆไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นปัญญาแม้กระทั่งนโปเลียนก็ตามอเล็กซานเดอร์ก็ตาม
อเล็กซานเดอร์
ล้วนแต่มองสิ่งที่ขวางกั้นอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นบันได
อืม
มิใช่ มิใช่กำแพง
อืม
คนจำนวนมากเนี่ยมองสิ่งที่ขัดขวางเราเป็นกำแพง
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปไม่ได้
ถึงได้ต้องไปบนบานศาลกล่าว
นั่นเห็นไหม
บุษบาขออธิษฐานนะ
อ่าบุษบาเสี่ยงเทียน <laughs> เออ
ช่วยด้วยเถิด
ใช่ใช่ รุ่นรุ่นเทินไม่น่าจะทันนะ
ทานครับบุษบาเสียงที่บุษบาขออธิษฐานรุ่นเขาเลยครับ
อ่ารุ่นรุ่นเธอเลยเหรอ
อ่านักร้องเลย
เคยเคยคุณ
บุตบุษบาขออธิษฐานเอ่อขอให้ละเด่นรักข้าคนเดียวนะ
ขออธิษฐานนะ เออเออใช่
อย่าไปรักคนอื่นเลยอ่ะเถอะท่านเขาไม่ทันหรอกอย่าไป
อ๋อ
<laughs> แต่ถ้ารุ่นท่านวรรณวิทย์เนี่ยแน่นอน
ผมทันตอนนักร้องเขาเป็นอย่างเป็นรุ่นรุ่นคุณแอนเลย
อ๋อพระอ๋อพระประมาณนั้นนะเนาะ
อ่าอ่า
ท่านั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า มนุษย์เราเนี่ยที่พ่ายแพ้ทุกวันนี้ไม่ใช่แพ้ใครนะ แพ้ใจตัวเอง
แพ้ อืม
แพ้ใจตนเอง บรรดาวีรบุรุษทั้งหลายที่เล่าลือนามในโลกนี้อเล็กซานเดอร์ก็ตามนโปเลียนก็ตามใกล้ๆเรามาพระสมเด็จพระนเรศวรก็ตาม
ใช่ครับ
พระแสงดาบคาบค่ายเกิดจากอะไร
สู้
ก็เกิดจากการที่
สู้พลัง
เอาดาบคาบไว้ที่พระโอษฐ์
อืมอืม
แล้วก็ปีนค่ายพม่า
อืม อือฮึ
แล้วสิ่งที่ได้มาคือพระแสงดาบคาบค่าย
อืม
อ๋อ
แล้วต่อมาพระแสงปืนข้ามแม่น้ำสตองคืออะไร
สโตงอ่า
ฮะ
ยิงข้ามแม่น้ำปืนไปไม่ถึงหรอก
ใช่
แต่ด้วยเขาบอกบุญญาภินิหารแต่มันไม่ใช่อ่ะจังหวะอาจจะใส่ดินปืนมากไปหน่อยแล้วปากไม่ระเบิด
ใช่ นั่นคือสมัยพระนเรศวรหลังจากนั้นสองร้อยปีสมัยพระเจ้ากรุงธน
อือฮึ
ยุทธการทุบหม้อตีเมือง
อืม
เกิดจากอะไรที่เมืองจันทร์
อ่าพระเจ้าตาก
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมื้อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว
อืม
ตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส
อืม
สองมือถือดาบมั่นใจนักรบไทยของพระเจ้าตากฝากฝังกรุงอยุธยาวันข้างหน้าข้าจะมาทวงคืน แผ่นดินไทยดานเดือดครับทัพข้าศึกรุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีเลิงโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปลาชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบ นักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้จันหลับไหลแหกวงในวงล้อมอ้อมออกจากกรุงศรีไปเข้าตีเมืองจัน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 
นะฮะ
เนี่ยเขาแอคโคคาราบาว
<laughs>
<laughs> เพราะนั้น เอ่อถามว่าพร้อมนะเนี่ย แต่เลือกที่จะทำไม่ให้พร้อม เพื่อที่จะไปกินข้าวเอาเมืองจันทร์เนี่ย
อืม อื
ถ้าชนะก็ไปกินข้าวเมืองจันทร์
ม ค่ะ
ถ้าแพ้ก็ตาย
อดตายด้วย
นั่นแหละอดตายด้วย
<laughs> ถูกหม้อข้าวแล้ว
เนี่ยท่านบรรณวิทย์สังเกตนะผู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ ครับ อืม
อยู่ที่ใจแทบทั้งนั้นเลย
อืม
ถามว่าพร้อมไหมพระนเรศวรเป็นเฉลยนะพูดก็พูดเถอะ ถูกจับไปอยู่พม่า <laughs> ในฐานะเป็นตัวประกันนะ
เฉลยเลยอ่ะ
เป็นเฉลย
อืม
ไก่ชนะเขาก็บอกไก่เฉลย
อ
อืม
ถูกต้องไหม
ืม ค่ะ
แต่พระนเรศวรเลือกที่จะ มีกระใจ
อือฮึ
ต่อสู้แล้วไม่ใช่แค่ต่อสู้นะสู้ต่อนะท่านบรรณวิทย์
อืมใช่ครับ
อืม
ไม่ใช่แค่ต่อสู้แต่คือสู้ต่อ
อืม
เพราะนั้นอาตมาถึงได้บอกกับพี่น้องว่า เรานำประวัติศาสตร์ที่ท่านบรรณวิทย์เล่าให้ฟังจนกระทั่งประวัติศาสตร์นะในประเทศไทยที่อาตมาพูดถึงเนี่ย เพื่อต้องการบ่งบอกว่าอย่ายอมแพ้อย่ายอมจำนนและอย่าไปบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือจิตมนุษย์
อืม อืม ชัดเจนนะคะ วันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
กับระบบหัวเข่าปวดท้องปวดหัวระบบหน้าอกในหัวใจกว่าจะตัดสินใจหลายปีแต่พอมาได้กินนึงก็สั่งติดต่อเลยลองมาชุดสองขวด
ลอง
เริ่มดีหัวเข่ามันก็เบาๆไปปวดท้องก็หายหัวใจปกติปวดหัวก็หายหายไปเสียเลย